เอาเริ่ม
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้กำลังสิเฮ็ดลาบหมู มีเมนูลาบหมูขายเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กำลังสิเฮ็ด มาเบิ่งเฮ็ดสดๆร้อนๆให้พี่น้องเบิ่งเลย มันก็มีข้าวคั่วแหน่จักหน่อย เด้อ ใส่ข้าวคั่วไป พอแล้ว แล้วก็สิมาใส่พริกจักหน่อย นี่พี่น้องเฮ็ดไปตามสูตร สูตรพ่อใหญ่บุญ เฮ็ดพอปานนี้ เอ้า พริกมันสิเบิดแล้ว เทใส่เบิดโลดเนาะ <laughs> ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ อยากแซ่บก็ใส่แป้งนัวจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อแป้งนัวเด้อ ใส่แป้งนัวเข้าไปจักหน่อย บัดนี้ก็คนๆจักหน่อยตั๊ว บีบบักนาวจักหน่อยบัดนี้ เพราะมันสิออกส้มๆจักหน่อยหนึ่ง บัดนี้ก็
เอาหอมใส่
มะนาว เดี๋ยวเอาจักหน่อยก่อน เอาครับ พูดอ่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ บัดนี้ครับ มีหอมด้วยพี่น้องเด้อ หอมแน่ พริกนำ พริกสดแนม กระเทียมนิดๆ ใส่เข้าไป โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เลยพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ เอา เบิ่งดู เบิ่งดู เป็นตาแซ่บบ่ครับ คันแซ่บก็โทรมาเด้อ 087
ทำไมใส่ที่ได้ที่สุด
504 1363
สาม
เอานี่ เบิ่งเด้อ แซ่บบ่ โอ้ย คักเด้อพี่น้อง คัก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  กูด